สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เป็นสายซีรีส์จีนค่ะช่วงนี้นะคะก็จะมีซีรีส์จีนในชุดใหม่ๆนะคะออกมาแล้วเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 19 ก็คือวันนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้ 20 แล้วก็มี 21 ก็เริ่มหลายๆเรื่องเลยนะคะสำหรับนะคะเรื่องที่เป็นซีรีส์จีนจะเริ่ม on air วันที่ 20 กันยายนนะคะจะเป็นซีรีส์จีนแนวโรแมนติกเมโลดราม่าเรื่อง Against the Light นะคะซึ่งเรื่องนี้จะนำแสดงโดยคุณจางหานอวี่แล้วก็คุณหลานอิงอิงค่ะสำหรับแพลตฟอร์มนะคะที่สามารถจะดูกันได้เพื่อนๆคงต้องดูผ่าน YouTube เนาะเพราะว่าในประเทศจีนก็ on air ที่เจ๋อเจียงทีวีนะคะสำหรับเรื่องนี้นำแสดงนะคะก็อย่างที่หวานบอกไปคือคุณจางฮั่นอวี่นั้นในบทของหลินอี้ค่ะส่วนนะคะคุณหลานอิงอิงรับบทเป็นไปซีหนิงนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นจีนแนวปัจจุบันนะคะเป็นละครสงครามธุรกิจในเมืองค่ะเพื่อนๆเรื่องนี้ก็จะ เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการแข่งขันกันทางด้านธุรกิจนะคะในเมืองใหญ่นั่นแหละซึ่งนะคะตัวละครนั้นนะคะคุณหลานอิงอิงรับบทเป็นกู้ชิงเหยียนค่ะกู้ชิงเหยียนนั้นเป็นนะคะผู้หญิงที่ไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆค่ะแล้วก็เหตุผลที่เธอนั้นเปลี่ยนชื่อต่อมาเป็นไปซีวีนะคะก็คือต้องการที่จะเข้าไปร่วมกับตงเฉินกรุ๊ปซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านจิวเวลรี่นั่นเองค่ะเนื่องจากว่าภารกิจนะคะของครอบครัวเนี่ย ของเธอนะคะเธอต้องการค้นหาความจริงเกี่ยวกับการวางแผนที่แบบว่าทำให้แม่ของเธอนะคะคุณแม่ต้องไปติดคุกนั่นเองดังนั้นเธอก็เลยต้องเข้ามาเสี่ยงนะคะแต่ว่าเธอนั้นนางเอกเป็นคนเก่งค่ะก็เลยต้องเข้าไปนะคะในธุรกิจอันนี้แล้วก็เข้าไปอยู่ในสงครามธุรกิจระหว่างผู้นำระดับสูงในองค์กรของตงเฉินกรุ๊ปนั่นแหละค่ะอีกด้านหนึ่งนะคะเจ้าพ่อของเมืองหลวงก็คือหลี่จัวหรันค่ะเพื่อนๆอีกด้านหนึ่งก็คือหลินอี้นั่นเองนะคะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเก่าของตงเฉินสองคนนี้ก็เป็นผู้ต้องสงสัยหลักของนางเอกของพวกเราเลยว่ามันจะต้องเกี่ยวแน่ๆเลยที่ทำคุณแม่ของเธอนั้นเข้าไปอยู่ในคุกนะคะเรื่องนี้นะคะบทมันก็จะค่อนข้างกดดันนางเอกนิดนึงเพราะว่านางเอกนั้นต้องเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่คนที่เธอสงสัยว่าเป็นศัตรูทั้งนั้นเลยอยู่ท่ามกลางสุนัขจิ้งจอกนะคะทั้งแก่ทั้งหนุ่มเลยค่ะเพื่อนๆทีนี้เหล่าบรรดาเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในตงเฉินกรุ๊ปนั่นนะคะส่วนใหญ่แล้วประมาณ 80% ก็เป็นคนที่สวมหน้ากากนะคะสวมหน้ากากเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นดูว่าน่าคบดูว่าเป็นผู้ที่บริสุทธิ์นั่นเองแต่อย่างไรก็ตามพวกนั้นก็เป็นอย่างที่หวานบอกไปว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งรุ่นเด็กไปจนถึงรุ่นแก่เลยค่ะเพื่อนร่วมงานเหล่านั้นนะคะก็มักจะแบบพูด ยังไงดีล่ะพูดเป็นการ เยาะเย้ยแล้วก็พูดเป็นการเปิดทางว่าทำไม่ได้ละสิไม่เข้าใจใช่ไหมที่พูดไปอะไรแบบนี้นะคะแต่พออีกด้านหนึ่งพอคนอื่นนั้นเดินมาปุ๊บเนี่ยก็จะบอกว่าคุณสมควรแล้วล่ะที่จะไม่เข้าใจเพราะเรื่องนี้มันยากเกินไปอะไรแบบนี้นะคะก็จะมีการเหยียบกันในที่ทำงานนั่นแหละค่ะจากนั้นค่ะกู่ชิงเหยียนนะคะต่อมาได้มีโอกาสเข้าร่วมนะคะกับเพื่อนร่วมงานของเธอก็คือเข้าไปร่วมโปรเจกต์หนึ่งแล้วทำให้เธอนั้นมีโอกาสที่จะแบบได้เจาะลึกเข้าไปถึงในข้อมูลของบริษัทเนี่ยนะคะของตงเฉินกรุ๊ปนะคะทำให้เธอนั้นก็ขโมยนะคะแผนตรงโน้นแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นแผนการขายยังไงดีล่ะอันนี้มันเป็นบริษัทจิวเวลรี่นะคะมันก็จะมีแผนของการขายตรงแผนของมีซัพพลายเออร์อะไรแบบนี้ค่ะเป็นข้อมูลที่กู่ชิงเหยียนนางเอกของพวกเรานั้นนะคะก็ขโมยออกมาเธอขโมยออกมาทำไมล่ะก็เพราะว่าจะเอามาดูว่า มันมีผีอยู่ตรงไหนบ้างคำว่าผีก็คือมีคนที่แบบดูแล้วมันน่าสงสัยไม่ว่าจะเป็นทั้งซัพพลายเออร์ไม่ว่าจะเป็นทั้งชื่อบุคคลตำแหน่งที่อยู่ในตงเฉินกรุ๊ปนะคะว่าคนไหนน่าสงสัยมากจะได้เอาไปตรวจดูบัญชีดูการดูเส้นทางการเงินอะไรแบบนี้แหละค่ะทีนี้นะคะในการที่จะแบบได้ข้อมูลแบบนี้แล้วก็การแฝงตัวอยู่ในตงเฉินกรุ๊ปของนางเอกของพวกเรานะคะก็ทำให้นางเอกของพวกเราก็ต้องหลบหนีจากการโดนข่มเหงจากคนข้างในนั่นแหละโดยเฉพาะคนที่มีตำแหน่งสูงๆนะคะต่อมาเนี่ยก็จะมีคนที่คอยจับตาดูนางเอกของพวกเราอยู่เพราะว่านางเอกของพวกเรานั้นตั้งใจทำงานเป็นอย่างมากเลยค่ะแล้วก็ได้เลื่อนตำแหน่งอยู่บ่อยๆนะคะก็ทำให้เกิดความอิจฉาริษยาขึ้นจากผู้ร่วมงานนั่นแหละค่ะจากนั้นนะคะความเอาตัวรอดของนางเอกของพวกเราก็คือนางเอกนั้นเป็นผู้ที่ฉลาดจริงๆค่ะมีความรู้ความสามารถนะคะเป็นคนที่มีความรู้ที่แท้จริงนั่นเองแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะนางเอกนะคะกู่ชิงเหยียนยังเป็นคนที่มีความอดทนอุตสาหะนะคะแข็งแกร่งมากๆค่ะเป็นเรื่องยากก็จริงในสิ่งที่กู่ชิงเหยียนทำนะคะแต่อย่างไรก็ตามเธอก็ทำได้จริงๆนะคะจนกว่านะคะเธอสามารถจะรออยู่ในตงเฉินกรุ๊ปได้จนกว่าที่เธอนั้นจะสามารถตอบโต้ไอตัวผู้ร้ายนะคะที่มันแฝงตัวอยู่ในตงเฉินกรุ๊ปนี่แหละค่ะหลังจากนั้นนะคะต่อมาเนี่ยเธอก็จะได้ รู้จักนะคะรู้จักกับตัวของพระเอกแล้วก็ได้รู้จักกับคนอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นมีตัวละครนำในเรื่องนี้2คนนะคะอย่างหลานอิงอิงนะคะก็แต่งตัวแล้วก็ดูว่าจะเป็นผู้หญิงทำงานดีนะคะส่วนทางด้านของหลินอี้นะคะซึ่งรับบทโดยจางฮั่นอี้นั้นนะคะเรียกได้ว่าเคยเป็นเพื่อนเก่าของคุณแม่ของกู่ชิงเหยียนนั่นเองแล้วก็เหตุผลที่เขาอยู่ที่ตงเฉินกรุ๊ปนะคะก็เพื่อจะมา หาหลักฐานเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวนางเอกของพวกเราก็จะแบบเรดาร์แล้วก็หา หาคนที่มาร่วมทีมได้ในตงเฉินกรุ๊ปนั่นก็คือตัวละครหลินอี้เนี่ยแหละค่ะ หลังจากนั้นนะคะหลินอี้นั้นก็สามารถเดาตัวตนที่แท้จริงของกู่ชิงเหยียนได้ว่าเอ้าเป็นลูกนี่นะลูกของเพื่อนเพื่อนของเขานะคะ ก็เลยเอามาช่วยกันค่ะ พยายามนะคะ ที่จะช่วยกู่ชิงเหยียน แต่ว่าในบริษัทมีคนคอยกลั่นแกล้งกู่ชิงเหยียนอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลี่จัวหลันหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตัวละครที่เป็นหลินอี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะให้งานที่ยากๆกับนางเอก แต่ว่ามันเป็นในเรื่องแบบของต้องการจะฝึกให้นางเอกนั้นแข็งแกร่งแล้วก็เก่งในธุรกิจจิวเวลรี่นะคะ ดังนั้นก็เลยต้องให้งานที่มันหินหินไปทำค่ะ ทีนี้นะคะนางเอกของพวกเรานั้นวางแผนนะคะ มาทั้งหมดก็เป็นเวลา 10 ปีแล้วสำหรับเกมนี้ ที่เธอนั้นได้วางเอาไว้เพื่อที่จะกระชากหน้ากากนะคะ คนที่ใส่ร้ายใส่ความคุณแม่ของเธอนั่นแหละค่ะสำหรับเรื่องนี้มันจะไปจบที่ตรงไหนคะก็คือในช่วงตั้งแต่แรกเริ่มไปจนถึงกลางๆของเรื่องนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องของนางเอกนั่นแหละที่แทรกซึมตัวเข้าไปในตงเฉินกรุ๊ปแล้วก็พยายามที่จะทำตัวให้อยู่รอดให้ได้ในบริษัทนั้นนะคะ แล้วก็พยายามกระชากหน้ากากของคนที่อยู่เบื้องหลังที่ใส่ร้ายคุณแม่ของเธอค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็เป็นการต่อสู้แบบที่เปิดเผยละ เพราะว่าซ่อนเร้นมาจนถึงกลางเรื่อง จากนั้นก็เปิดหน้าชนกันเลยค่ะ ก็จำเป็นที่จะต้องสืบทอดจิตวิญญาณนะคะ แห่งการปกป้องศักดิ์ศรีนะคะของกลุ่มตงเฉินกรุ๊ปด้วยซึ่งนางเอกของพวกเรานั้นก็สามารถนะคะดูแลธุรกิจจิวเวลรี่ได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับนะคะเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็อย่าลืมนะคะ รอติดตามชมกันค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวของสงครามทางธุรกิจการแก้แค้นแล้วก็เรื่องราวของการต่อสู้กันนะคะ หาให้ได้ว่าใครนะเป็นตัวที่ ใส่ความนะคะแม่ของนางเอกนั่นเองแล้วก็เอาหลักฐานนะคะ จะเอาหลักฐานที่ไหนมาได้บ้างนะคะ ยังเหลืออีกไหมนะคะ เพราะว่าระยะเวลาที่เกิดขึ้นเนี่ยนางเอกของพวกเรารอเวลาแก้แค้นเป็นเวลา 10 ปีเลยนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วหลักฐานต่างๆนะคะ มันก็หายากนิดนึงแต่ถามว่าได้ไหมได้สิ เพราะว่าก็มีหลินอี้นะคะ อยู่ในตงเฉินกรุ๊ปนั่นด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะคอยให้ความช่วยเหลือนางเอกของพวกเรานั่นเองค่ะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบในแนวนี้นะคะ แนวหักเหลี่ยมกันเผชิญหน้ากัน แล้วก็เรียกได้ว่าแก้แค้นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะดูเรื่องนี้ได้นะคะ เรื่องนี้นะคะ ชื่อภาษาไทยหวานยังไม่รู้ แต่ถ้าเพื่อนๆรู้ก็อย่าลืมแวะมาบอกหวานด้วยนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Against the Light ค่ะ ก็นำแสดงโดยคุณจางหานอี้แล้วก็คุณหลานอิงอิงนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ